ข้อความจากพระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรค ญาณกถา สังขารุเปกขาญาณนิเทศ ข้อหนึ่งร้อยสามสิบสอง การน้อมจิตไปในสังขารุเปกขา ของพระเสขะ และของท่านผู้ปราศจากราคะมีความต่างกันอย่างไร พระเสขะ ยังยินดีสังขารุเปกขาบ้าง ย่อมเห็นแจ้งสังขารุเปกขาบ้าง พิจารณาแล้วเข้าพลสมาบัติบ้าง ท่านผู้ปราศจากราคะย่อมเห็นแจ้งสังขารุเปกขาบ้าง พิจารณาแล้วเข้าพลสมาบัติบ้าง วางเฉยสังขารุเปกขานั้นแล้ว ย่อมอยู่ด้วยสุญญตวิหารสมาบัติ อนิมิตตวิหารสมาบัติ หรืออัปปนิหิตตวิหารสมาบัติ การน้อมจิตไปในสังขารุเปกขาของพระเสขะและของท่านผู้ปราศจากราคะ มีความต่างกันโดยสภาพแห่งวิหารสมาบัติอย่างนี้
พระอริยบุคคลที่เป็นพระเสขบุคคลคือบุคคลผู้ที่จะต้องศึกษาเพื่อบรรลุมรรคผลชั้นสูงขึ้นไปนั้น ท่านจัดเป็นเจ็ดประเภทด้วยกัน คือจากโสดาปัตติมรรคจนถึงอรหัตตมรรค ได้แก่โสดาปัตติมรรค โสดาปัตติผล สกทาคามิมรรค สกทาคามิผล อนาคามิมรรค อนาคามิผล และอรหัตตมรรค ส่วนพระอริยบุคคลที่เรียกว่าพระอเสขบุคคลนั้น คือผู้ที่ดับกิเลสได้อย่างหมดสิ้นแล้ว หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าผู้ปราศจากราคะแล้ว ได้แก่ผู้บรรลุอรหัตผลแล้วนั่นเอง เพราะเมื่ออรหัตผลเกิดขึ้นนั้นก็ไม่มีกิจใดที่จะต้องดับกิเลสอีกแล้ว คือไม่มีกิจใดๆที่จะต้องขวนขวายเพื่อดับกิเลสอีกแล้ว เพราะกิเลสดับอย่างหมดสิ้นแล้ว เป็นผู้ไกลจากกิเลสแล้ว ฉะนั้นผู้ที่บรรลุอรหัตตมรรคก็ยังได้ชื่อว่าเป็นพระเสขบุคคลอยู่ เพราะกิจแห่งการดับกิเลสยังไม่สิ้นสุดลง ต่อเมื่ออรหัตผลเกิดขึ้นสืบต่อจากอรหัตตมรรคนั้น จึงได้ชื่อว่าเป็นผู้ปราศจากราคะได้แล้ว หรือเป็นผู้ที่ไม่ต้องศึกษาอีกแล้ว ความต่างกันของการน้อมจิตไปในสังขารุเปกขาของพระเสขะ คือพระผู้ที่บรรลุ โลกุตตรมรรค โลกุตตรผลตามลำดับจนถึงอรหัตตมรรค และการน้อมจิตไปในสังขารุเปกขาของพระเสขบุคคล คือผู้ที่บรรลุอรหัตผล คือดับกิเลสได้อย่างหมดสิ้นแล้ว ในความต่างกันก็คือ พระเสขบุคคลนั้นยังยินดีในสังขารุเปกขา ส่วนพระอเสขะผู้ปราศจากราคะแล้ว ไม่ยินดีในสังขารุเปกขา ไม่มีความติดข้องในสังขารุเปกขา พระเสขบุคคล พิจารณาเห็นแจ้งในสังขารุเปกขาบ้าง พิจารณาเห็นแจ้งแล้วเข้าพลสมาบัติบ้าง ส่วนพระเสขะผู้ปราศจากราคะแล้ว พิจารณาเห็นแจ้งในสังขารุเปกขาบ้าง พิจารณาแล้วเข้าพลสมาบัติบ้าง แต่มีความต่างกันเพิ่มขึ้นก็คือ ความวางเฉยในสังขารุเปกขาแล้ว ย่อมอยู่ด้วยวิหารสมาบัติ อันได้แก่สุญญตวิหารสมาบัติบ้าง อนิมิตวิหารสมาบัติบ้าง อัปปนิหิตวิหารสมาบัติบ้าง ความต่างกันก็คือ พระเสขบุคคลเข้าพลสมาบัติ เป็นสุขวิหารธรรม คือธรรมเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน ส่วนท่านผู้ปราศจากราคะนั้นเข้าวิหารสมาบัติ คือมีธรรมเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน ด้วยสุญญตวิหารสมาบัติ โดยเป็นสภาพที่สูญสิ้นจากกิเลส โดยสภาพที่ดับกิเลสได้แล้ว ไม่มีกิเลสใดๆ เป็นนิมิตเป็นเครื่องหมาย โดยกิเลสใดๆ ไม่สามารถตั้งอยู่ ไม่สามารถดำรงอยู่ได้แล้ว คืออยู่เป็นสุขในปัจจุบัน ซึ่งเกิดขึ้นจากการดับกิเลสได้อย่างหมดสิ้นแล้ว คำว่าพละสมาบัติ ก็คือความสงบอันแนบแน่น ที่เกิดร่วมกับโลกุตตรผลนั้นๆ เช่น ความสงบแนบแน่นที่เกิดขึ้นร่วมกับโสดาปัตติผล สกทาคามิผล อนาคามิผล และอรหัตผล ผลสมาบัตินี้ปุถุชนไม่สามารถที่จะเข้าผลสมาบัติได้ เพราะเหตุว่ายังไม่บรรลุโลกุตตรมรรคใดๆ จึงเข้าผลสมาบัติไม่ได้ ส่วนพระอริยบุคคลขั้นต่ำ ก็ไม่สามารถเข้าผลสมาบัติขั้นสูงขึ้นไปได้ เพราะตนยังไม่บรรลุ ส่วนพระอริยบุคคลผู้บรรลุโลกุตตรมรรคโลกุตตรผลชั้นสูงแล้ว ก็ไม่ย้อนกลับมาเข้าผลสมาบัติขั้นต่ำ เพราะพระอริยบุคคลชั้นสูงนั้นย่อมก้าวไปข้างหน้า จะไม่ก้าวถอยหลังกลับมาสู่ผลสมาบัติขั้นต่ำอีก นั่นก็คือ พระอริยบุคคลทั้งหมด สามารถเข้าสมาบัติ ซึ่งเป็นผลสมาบัติของตนของตนได้ เหตุที่พระอริยบุคคลเข้าผลสมาบัตินั้นก็คือ เพื่ออยู่เป็นสุขในปัจจุบัน เพราะเมื่อพระอริยบุคคลกำหนดว่า เราจะเสวยโลกุตตรสุข จากนั้นก็เข้าผลสมาบัติในขณะที่ท่านปรารถนานั่นเอง ในขณะนั้นไม่ได้ใส่ใจถึงอารมณ์อื่นนอกจากพระนิพพาน คือผลสมาบัติเกิดขึ้นโดยมีนิพพานเป็นอารมณ์นั่นเอง รวมความว่าพระเสขบุคคลอยู่ด้วยผลสมาบัติ ก็คือโลกุตตรผลที่ตนบรรลุแล้ว ส่วนพระเสขบุคคลผู้ดับกิเลสได้อย่างหมดสิ้นแล้ว อยู่ด้วยผลสมาบัติคืออรหัตผล คือย่อมอยู่ด้วยสุญญตวิหารสมาบัติ หรืออนิมิตตวิหารสมาบัติ หรืออัปปนิหิตวิหารสมาบัติ แม้วิหารสมาบัติท่านแสดงไว้ถึงสามประเภท เมื่อท่านพิจารณาแล้ววางเฉยในสังขารุเปกขา อยู่ด้วยวิหารสมาบัติอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นสุญญตวิหารสมาบัติ ก็ได้ชื่อว่าอยู่ด้วยวิหารสมาบัติทั้งสามนั่นเอง สำหรับความต่างกันของผลสมาบัติและนิโรธสมาบัติก็คือ ผลสมาบัตินั้นก็คือ ก็คือความสงบแห่งจิตที่เกิดขึ้นร่วมกับ โลกุตตรผล เช่นโสดาปัตติผล สกทาคามิผล อนาคามิผล และอรหัตผล พระอริยบุคคลทั้งสิ้นผู้บรรลุ โลกุตตรมรรคแล้วย่อมเข้าผลสมาบัติได้ ด้วยโลกุตตรผลที่ตนบรรลุแล้ว แม้ท่านไม่ได้บรรลุรูปฌานหรืออรูปฌานก็ตาม ท่านก็สามารถเข้าผลสมาบัติได้ ส่วนนิโรธสมาบัตินั้นผู้ที่ท่านสามารถเข้านิโรธสมาบัติได้ ต้องเป็นพระอริยบุคคลชั้นพระอนาคามีและพระอรหันต์เท่านั้น เพราะพระอนาคามีและพระอรหันต์นั้นท่านดับกามราคะและปฏิฆะได้อย่างหมดสิ้นแล้ว เมื่อท่านปราศจากกามราคะและปฏิฆะซึ่งเป็นกิเลสจางฉาบ จึงสามารถเข้านิโรธสมาบัติได้ ส่วนพระอริยบุคคลชั้นต่ำกว่าพระอนาคามี คือพระอริยบุคคลผู้ได้ฌาน แม้จะเป็นพระโสดาบันพระสกทาคามีก็ไม่สามารถเข้านิโรธสมาบัติได้ เพราะยังมีกิเลสอย่างหยาบคือกามราคะและปฏิฆะ เป็นเหตุปิดกั้นไม่สามารถเข้านิโรธสมาบัติได้ และนิโรธสมาบัตินั้นปุถุชนไม่สามารถที่จะเข้านิโรธสมาบัติได้โดยประการทั้งปวง สำหรับข้อความในอรรถกถามีดังต่อไปนี้
ข้อความจากสัทธรรมปกาสินี อรรถกถาขุททกนิกาย ปฏิสัมภิทามรรค อรรถกถาญาณกถา สังขารุเบกขาญาณนิเทศ หนึ่งร้อยสามสิบสอง คำว่า โดยสภาพแห่งวิหารสมาบัติ ได้แก่ โดยสภาพแห่งพระสมาบัติของพระเสขะ หรือโดยสภาพแห่งพระสมาบัติ อันเป็นเครื่องอยู่ที่เห็นแจ้งของท่านผู้ปราศจากราคะ